คำว่าฝืน ก็คือ ไม่ทำตาม สมมติว่ามันอยากนอนเราก็อย่าไปนอนต่อ ช่วงฝึกช่วงหัดยังไงก็ต้องฝืนก่อน มึงก็ทำคู่มาแก้ก็คือความขยัน ถ้าฝืนได้มันก็ขยันในตัวของมัน ให้มีความมุ่งมั่นมีระเบียบวินัยกับตัวเองถึงเวลานี้จะตื่น ถึงเวลานี้จะ ทำหน้าที่อย่างนี้อย่างนี้เนี่ยวางโปรแกรมไว้เลย ชีวิตประจำวันเนี่ยวางโปรแกรมไว้เลย ตีสองจะทำอะไรตีสามจะทำอะไรตีสี่ เราจะทำอะไร เออ เจ็ดโมงทำอะไรแปดโมงทำอะไรเนี่ยเวลาพวกนี้ต้องจัดสรรให้มันเป็นเพราะเวลามันมีเท่ากันเพียงแต่ คนที่ไม่มีระเบียบวินัยกับตัวเองเนี่ย มันจะใช้เวลา เสียไปเปล่าๆเรียกว่าเวลากลืนกินสรรพสัตว์ มันไหลไปกับความคิด เออ พรุ่งนี้ค่อยทำ เมื่อลืนค่อยทำ แล้วเราจะแน่ใจได้ไงว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปจนถึงพรุ่งนี้ นี่แหละคนที่ประมาทอยู่จะคิดแบบนี้ แต่ทำความเร็วนี่มันไม่ได้คิดอะไรเลยนะ ความเร็วนี่อุ้ย ไม่ได้หาฤกษ์หายามไม่ได้บอกว่าพรุ่งนี้จะทำความชั่วไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ พรุ่งนี้ถึงจะคิดชั่วไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะพรุ่งนี้ถึงจะไปด่าคนอื่นมันไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะกิเลสนะ แต่ทำความดีเนี่ยต้องรอฤกษ์รอยามด้วยเท้าซ้ายออกมันจะเป็นยังไงเท้าขวาออกมันจะเป็นยังไงโน่น สิ่งที่เป็นมงคลต้องรอเวลาเก้าโมง เก้าโมงเช้าเก้านาทีอย่างเงี้ยสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งที่เป็นมงคลก็คือเวลาไหนมันสะดวกก็ทำเลย เหมือนจะขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้เนาะทำเสร็จแล้วไม่รู้อะไรมั่งต้องรอฤกษ์งามยามดีนู่น ต้องรอพราหมณ์มาเจิมนู่น ต้องรอพระมาสวดนึงถึงจะขึ้นบ้านใหม่ได้นะเห็นไหมล่ะทำเสร็จแล้วบ้านตัวเองก็ขึ้นไปอยู่เลยสิ ติดเซฟตี้คัทนะ เจิมมันก็ป้องกันไฟไหม้ไม่ได้หรอกเอาแป้งมาแตะมาแตะเฉยๆนั่นน่ะ จริงไหมล่ะ มันจะป้องกันอะไรได้ล่ะถ้า ใจมันไม่มีศีลมีธรรมป้องกันการทะเลาะกันก็ไม่ได้ด้วยถ้าใจมันไม่มีศีลมีธรรมนั่นน่ะ